แต่ว่า
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ทำกับข้าว
วันนี้จะทำเมนูอะไรพ่อ
หนูไม่กินเผ็ดอ่ะพ่อทำผัดถั่วลันเตาให้ลูก
อืม
แล้วก็แกงฟักทอง
อือหือ
ไก่
โอเคจะรอดูเลยให้ช่วยอะไรไหม
ทำไม่เก่งนะ พ่อครัว YouTube ดูใน YouTube ลูก
<laughs> ดูดูใน YouTube เหรอพ่อ
จำเอา
อืมให้ให้ให้มีอะไรให้มันช่วยไหม
แกงฟักทอง เดี๋ยวช่วยเด็ดใบกะเพราลูก
โอเคโอเค
ดูที่สองคนพ่อลูกจะทำอะไรกิน
<laughs>
งบ
งบเท่าไหร่งบเท่าไหร่วันนี้
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทโอเค
น่าจะกินได้ทั้งวันแล้ว
โอเคข้างหลังนี่หวยใช่ไหมนี่
หวยเมื่อวานโดนหวยแดกลูก
โอ้โห วันนี้เลยกินแค่นี้พอนะพ่อเนาะ
โดนหวยทานหวยทาน
โอเคโอเคกินแค่นี้พอเนาะวันนี้
วันนี้ทีแรกว่าจะผัดทีแรก ทีแรกว่าจะผัดกิน
<laughs> โอเคโอเคกินไม่ได้นะพ่อนะกินไม่ได้นะ
กินไม่ได้อันนี้อันนี้กินได้ร้อยยี่สิบบาท
โอเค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 
ร้อยยี่สิบ กินกันรถไม่ได้สองคน เยอะมากเลยนะ โขลกกระเทียมให้พ่อหน่อยลูกโขลกละเอียดนิดนึง
อืมโอเคโอเค
ไหนดูท่าตำดิ
<laughs>
ไม่ต้องโกงสากนะ ไม่ต้องออกลีลานะลูก
แค่นี้ได้ไหมพ่อ
พอ
พอปะ โอเค
ผัดกระทะขาวแล้วลูก หนูน้ำมันใส่ไม่ต้องเยอะ
โอเค โอเค
ติดมีครู ก็เคยดูช่องกินได้อร่อยด้วย
อืม
อาหารแบบเนี้ย ดูดูเหมือนของเสีย
แล้วแล้วของเราจะกินได้ไหมเนี่ย
ได้
แน่ใจ
อร่อยเปล่าไม่รู้
<laughs>
อืม เอาเสร็จแล้ว
โอเคใส่น้ำมันใส่เยอะไหมพ่อ
ไม่ต้องเยอะลูกเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะเยิ้ม
อืมโอเค
ก็ไฟต้องอ่อนๆเรามือใหม่ จะกินแบบไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้อ่ะพ่อ
เอาเอาไม่ไหม้เลยนะ
เอาไม่ไหม้เลย
เอาเอาไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ใช่ไม่ไหม้เลยอ่ะ
นั้น ครกก็อย่างน่ารักเลย ใครทำอาหารเป็นก็มามาสอนสองพ่อลูกบ้างนะ
<laughs> ภาษาบ้านๆเลยเหรอ่ะพ่อ
คนบ้านเลยบ้านเกิดเลยลูก
<laughs>
มันเหมือนสุโขทัยแต่ไม่ใช่
อ๋อนี่อันนี้เป็นคนที่ไหนนี่เราเป็นคนที่ไหนเนี่ยพ่อ
มันเป็นคนทุกที่เลยลูกอยู่อยู่ที่นี่ก็เป็นคนลูก
อ๋อ โอเค โอเคเดี๋ยว
เนี่ยนี่นี่ก็คนอยู่เนี่ย
โอเคพ่อ
คนจริงๆนะเนี่ย
ครับ ครับโอเคครับ number one เลยพ่อใส่เลย
ไปเลย
<laughs>
ใส่ไก่
อื
นี่
มหอมมาก
อันนี้อันนี้ของหนูนะเพราะหนูไม่ค่อยกินเผ็ดนะลูก
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่ กับเมนูผัด อันนี้คือรส
อ่าได้พ่อ
ใส่รสดีเนาะ อันนี้พอไหมอันนี้เนาะ
โอเค
โอเคนี่คือรส ไหนหน่อยเหรอ
ใส่เยอะไหมพ่อ
อ่ะขนาดเนี้ย
โอเค
ถามพ่อไม่
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
อืมใส่กันใส่เยอะไป
อือหือหอมมาก
ใส่น้ำได้ไหม
โอเค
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 เราเราเราไม่ต้องโรยเคยไปกินร้านอาหารเขาเขาจะผัดเสร็จแล้วเขาก็จะโรยไงเราใส่ไปในนี้เลย
อ๋อไม่ไม่นิดไม่ไม่นั่นไม่นิดแล้วนะ
เราเราใส่ไปในนี้ไม่ได้เข้ากัน
<laughs>
ปิดแก๊ส
อืม
ถูกแล้ว
กับเมนู ผัดไก่ลันเตาหรือผัดลันเตาไก่พอ
ผัดไก่ลันเตา อืม เหมือนกันลูก
โอเค
ไปเสิร์ฟใส่จานเอาจานมาลูก
อื
ใส่เลย
ม
ตักน้อยหรือจานมันใหญ่ไปนะลูก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด ดูสิครับอือหือ
ผมไม่ค่อยมีเพื่อนนะมีลูกอะเป็นเพื่อน
<laughs>
<laughs> อยู่กันเหมือนเพื่อน
โอ้
เดี๋ยวดูเมนูต่อไป
โอเคเดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปกัน
เอามา มีผัดไก่
เมนูที่สองนะเมนูที่สอง
น้ำมันเหมือนเดิมนิดนึง
นิดนึง
นิดเดียว พอ
โอเคโอเคครับนิดเดียวไปเป็นพ่อ
นิดนึง
ใส่พริกแกงประมาณครึ่งหนึ่งใช่ไหมพ่อ
ครึ่งเดียวลูกเดี๋ยวมันมันเผ็ดเกินหนูไม่กินเผ็ดนะหนูกินกับพ่อพอละ
อื ม
เมื่อกี้พ่อลดไฟลงนะพ่อเคยเคยอยู่ครั้งหนึ่งที่ฮัททำวันแรกเลยนะมัน
อืม ทำไมพ่อเป็นไง
มันกระเด็น กระเด็นเต็มแขนเลยลูกพ่อก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อ เฮ้ย อืมอันตรายนะ
อืมพ่อก็มาดูเขาบอกว่าให้ใส่เกลือนิดนึง นิดนึง
อื
เยอะมันจะเยอะเห็นไหม
ม
อันเนี้ยที่แกงมันดูดน้ำมันไปหมดละ
กะทิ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 นี่ใช้ของอะไรเนี่ยพ่อ
ขาวออก
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดแล้วผิดยี่ห้อแล้ว
ใช่ไหม ไม่ใช่เอาลูก
อร่อยด
อะไรอร่อียดีเหรอ
โอ้โห
สองเยอะหยองสองยัง
แล้วมันจะอร่อยไหมเนี่ยพ่อทำ
อยู่ที่พ่อทำแล้วคราวเนี้ย
<laughs> โอเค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 
มันจะอยู่ที่กะทิหรืออยู่ที่พ่อไม่รู้นะ
<laughs> อือหือดูฝีมือการปาด
อืมข้นมาก ข้นมาก
เข้าได้นะครับกะทิ
อ๋อ
อืมอืม
เร่งไฟเลยลูกอันเนี้ยมันมันมีกะทิแล้วอันนี้ไม่ไหม้แล้วนี่ดูสีมันขึ้นมาดิ
อืม
เห็นไหม สีขึ้นมาแล้ว
เหมือนต้มยำเลย ไปพ่อใส่ไก่เลยอืม อ่ะใส่ไก่แล้วนะฮะ ดูซิว่ามันนี้จะกินได้หรือเปล่า <laughs>
เริ่มสุกแล้ว
โอเคโอเคโอเค พอไก่เริ่มสุกแล้วก็ใส่ฟักทองเลยป่ะพ่อ
รออะไรอยู่แล้วลูกนี่
ใส่ไปเลยครับอืม
คนจนก็กินได้ กินทองวันเนี้ย วานหอยกินวันนี้กินทอง
<laughs> เมื่อวานกินเมื่อวานหวยกินนะครับ
หอยกินวันนี้กินทองเลย ฟักทอง
<laughs> โอเค
กินได้ก็กิน
โอเค
กินไม่ได้ก็กิน เสียดายลูกดีก็ไม่มีกิน
โอเคพ่ออื
จริงๆอ่ะ
มเจอพริกเข้าไป
จริงๆกะเพราจะไม่ใส่เยอะขนาดนี้ลูกเพราะที่บ้านจึงไม่ได้ซื้อนู่นขึ้นเต็มบ้านเลย
อืม อืม อืมพอใส่พริกเข้าไปแล้ว กะเพราไปแล้วอือหือ
สีมันจะ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
ยอดสุดยอด อือหือ
หิวยัง
หิวแล้วเนี่ยพ่อ
ไม่เพื่อนๆนะหิวยัง
อ๋อนึกว่าถามผม
ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันลูก ฝีมือพ่อ ไม่มีอะไรมากแล้วลูก
เสร็จยังเนี่ย
ยัง
อือหือเมื่อไหร่จะได้กินนะหิว
ทำอะไร เหลืออะไร เอานิ้วแต้ม
อือหือ
ร้อนแล้วแต้มแล้วลองชิมดู
โอ้ย อือหือ อร่อยพ่อ สุดยอด
ไม่เค็มไป
ไม่พอดีเลย
พอดีหนูชอบนะลูกนะ
โอเคเลย
อืมงั้นพ่อก็กินได้
อร่อยเลย
เสร็จแล้วลูก
เสร็จแล้วฮะ
แค่นี้เสร็จแล้วเพื่อนๆกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน
อือหือ <laughs> โอเค
เดี๋ยวเสิร์ฟใส่ใส่ใส่อะไรดีใส่จาน
โอเค จาน อืม โอเค อือหือสองเมนูวันนี้นะครับอือหือเราจะทำเพิ่มอีกเมนูไหมพ่อมีของหวานไหม
มีของหวานลูก
อ๋อเหรอกิน
บวชมัน
โอเคครับผมเข้าไปก่อนขอชี้เข้าไปก่อนอืมใช้อะไรล้างจานเนี่ยพ่อ
ก็ ใช้สไลด์ลูก แต่ก่อนจะใช้สไลด์เดี๋ยวนี้แม่
เขาต้องเข้าเขาต้องเข้าเขาต้องเข้าแล้วพ่อเขาต้องเข้าแล้วนาทีนี้เฮ้ยอะไรเอ้ยแวบแวบเอ้ย
อะไร อ๋อ
เอ้ย
แต่ก่อนนะสไลด์เดี๋ยวนี้พ่อ
อะไร อะไรเอ้ย
พอล้าง
อ๋อโอเค
ไม่ได้ใช้สไลด์พ่อล้าง
<laughs> เมนูต่อไป บวชไข่
บดมัน
บวชไข่
บดมัน
บวชไข่อะพ่อ
บดมันเลยลูก
อ๋อ อุ๊ยพ่อแต่อากาศดีอากาศดีนะเดี๋ยวนี้อากาศเย็นนะสบายนะไปตั้งแคมป์นะพ่อเนาะ
เข้าหนาวแล้วลูก
ไปไปไหมไปไหมไปไหม
อาทิตย์หน้าเลยไหม
เราไป อาทิตย์หน้าเลยเหรอ
ไปไหมอาทิตย์หน้า
ได้นะได้นะ พ่อพ่อว่างปะล่ะ
ว่าง
โอเค
เดี๋ยวไปทำคลิปแบบกินข้าวนอกบ้านกันบ้าง
โอเคได้ครับ
สองพ่อลูกดูที่ถามเพื่อนๆไหม
ได้เลยพ่อ โอเค
เดี๋ยวไปดูเรา
เดี๋ยวจะไปที่ไหนอะเดี๋ยวเพื่อนๆไปตามดูกันด้วยนะครับ
อ่ะ
ต้องใส่น้ำก่อนหรือใส่กะทิก่อนพ่อ
กะทิก่อนเลย
ใส่กะทิก่อนมันไม่ไหม้หรอ
ไม่
ไม่ไหม้ อืม รอนานไหมพ่อกว่าจะใส่มัน
ก็นี่กะทิอย่าให้มันแตกมันนะลูก
อืม
เพราะเราไม่ได้ทำแกงทำขนมไม่ได้แล้วลูกแค่เดือดข้างหม้อ
โอเค
จำเข้ามา
อืม
ใส่มัน
โอเค อือหือ
นี่หัวกะทิ เอาน้ำเมื่อกี้พ่อใส่น้ำไปแล้ว
อืม
หางกะทิ หน่อยนึงลูกดู พอพอ
อืม
กำลังเดือดเลยลูก เดี๋ยวรอมันสุก
สีโคตรน่ากิน มันม่วง
ใกล้ๆดูใกล้มันม่วง ถึงขนาดกะทิแบ่งไปทำแกงครึ่งแล้วนะ
อือหือ
เห็นไหมยุบ
ใช้คุ้มมากพ่อ
ยุบลงอะประหยัด
อือหือ
เห็นไหม
ใช้คุ้มจริงๆครับ
อ่ะเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลเลยลูก
โอเคโอเคโอเค
มาปรุงรสกัน เหมือนเดิม เหมือนเดิมเกลือกับน้ำตาล
ใส่เกลือ
ครึ่งครึ่ง ครึ่งนะ
ครึ่งหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเค็มนะ เดี๋ยวมันเค็มน้ำตาลมันหวาน หน่อยเลยลูก ช้อนอันนี้อันเล็กนะ
ใกล้ได้แล้วเนี่ยพ่อ
น่าจะได้แล้วลูกไหนลองดูดิโอ้โหเดือดได้ที่แล้วลูก
อือหื อขอลองชิมหน่อยนะครับ
เป่าแล้วร้อนนะลูก
อือหือ
นะ
อือหือ บดมันพ่อก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยจริงนะ
<laughs> อร่อยจริงๆสุดยอดสุดยอด
โอ้มีกำลังใจเลยลูกอย่างเงี้ย ได้แล้ว
อืม
เป็นมันม่วง สีออกม่วงๆมันม่วง
ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดอะไรนะว่ากดอะไรนะ
กดซับตะไคร้
กดสับตะไคร้ให้พ่อด้วยนะครับผมเหงื่อแตกเชียวโอ้โห กดสับตะไคร้ให้พ่อด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบนะครับฝากกดแชร์กดสับตะไคร้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมบ๊ายบาย
จะได้มีกำลังใจ
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนโอเคครับผมบ๊ายบาย
คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดสับสับ
ซับตะไคร้
อ๋อสับตะไคร้นะฮะ
จะได้มีกำลังใจ
โอเคครับ
ทำคลิปต่อไปลูก
ครับผมโอเคครับพ่อ
เดี๋ยวมาดูสองพ่อลูกจะทำอะไร
โอเคโอเค number one นะน้องนะ